สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเว็บ PB Eazy Shop อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสั่งจองโค๊ดนะคะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็สมัครสมาชิกก่อนเลย กรอกให้หมดทุกช่องตามนี้นะคะ แต่วันนี้เขาสมัครไว้แล้วก็จะเข้าสู่ระบบเลย แล้วก็เข้าสู่ระบบเลย เข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สั่งจองโค๊ดคลิกตรงนี้เลย วันนี้ ถ้าเกิดใครยังไม่มี point นะ สั่งจองไม่ได้นะคะ อันนี้เขามี point แล้วคงเหลือ หกร้อย point จะซื้อคิดคูเปอร์ละกัน นี่ สั่งจองเข้าไปแล้ว เราจะได้รับโค๊ดไม่เกินวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะคะ โค๊ดสามารถใช้งานได้ มีอายุการใช้งาน สามสิบ วัน เราต้องใช้โค๊ดก่อนวันที่ ยี่สิบแปด สิงหานะคะ ไม่งั้นก็โค๊ดจะหมดอายุก่อน นี่ยืนยันการสั่งจองกันไปเลย เมื่อถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตามที่เว็บกำหนดไว้แล้ว โค๊ดก็จะเข้ามาที่กล่องจดหมายตรงนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีรายการขึ้นมา ส่วนประวัติการสั่งซื้อนะคะ มาดูตรงนี้เลย ประวัติการใช้งาน นี่ประวัติการสั่งจองโค๊ด นี่ไง ขึ้นมาแล้ว คิดคูเปอร์ของเรานะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณมากค่ะ